สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านแพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป สองต่อสาม ก็ทำให้แชมป์เก่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนเก็บ สาม คะแนนแรกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองเซลตาบิโกเอาชนะบาเลนเซียไป สามต่อหนึ่ง และเซบียาก็แพ้กับบียาริวไป หนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เซลตาบิโกอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ หก คะแนน บียาริวอยู่ที่ สอง มีอยู่ สี่ คะแนน เซบียาอยู่ที่ สิบหก มีอยู่ หนึ่ง คะแนน และบาเลนเซียอยู่ที่ ยี่สิบ ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงถล่มเอาชนะมงโปลิเย่ไป หกต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ หก คะแนน ส่วนมงโปลิเย่อยู่ที่ สิบเอ็ด ก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้กับลีดยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลีดยูไนเต็ดอยู่ที่ สี่ มีอยู่ ห้า คะแนน ส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์อยู่ที่ สิบสาม ก็มีอยู่ สาม คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ฟาเลนเซ่แพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป ศูนย์ต่อห้า ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ เก้า คะแนน ส่วนฟาเลนเซ่อยู่ที่ สิบแปด ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม อารันยาสปอร์เสมอกับเกอสเทเป้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เกอสเทเป้อยู่ที่ เก้า มีอยู่ สาม คะแนน ส่วนอารันยาสปอร์อยู่ที่ สิบสอง ก็มีอยู่ สอง คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ระยอง เอฟ ซี เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ที่ สี่ มีอยู่ สี่ คะแนน ส่วนระยอง เอฟ ซี อยู่ที่ ห้า ก็มีอยู่ สี่ คะแนนเช่นกันนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม ชัยนาทฮอร์นบิลเสมอกับกาญจนบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อสอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ชัยนาทฮอร์นบิลอยู่ที่ สาม มีอยู่ ห้า คะแนน ส่วนกาญจนบุรี เอฟ ซี อยู่ที่ สิบสาม ก็มีอยู่ สอง คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง ดามัก เอฟ ซี แพ้กับอัลคาลิดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง อัลอาลีเอาชนะอัลโอลูบา สองต่อศูนย์ และอัลคาดิซิยาก็เอาชนะอัลฟาเตไป สามต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ลาซิงซันตาเดเสมอกับเออีบา สองต่อสอง และอูเอสกาก็เอาชนะลาคอลุนยาไป สองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้อูเอสกาอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ หก คะแนน เออีบาอยู่ที่ สอง มีอยู่ สี่ คะแนน ลาซิงซันตาเดอยู่ที่ สิบ มีอยู่ สอง คะแนน และลาคอลุนยาอยู่ที่ ยี่สิบ ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง โมเดนาเอาชนะบาลีไปสองต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โมเดนาอยู่ที่เจ็ดมีอยู่สามคะแนน ส่วนบาลีอยู่ที่ยี่สิบก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สาม คาร์ลสรูเอาชนะเอเวอร์สแบกไปสามต่อสอง และฮันโนเวอร์ก็เอาชนะฮัมบูร์กไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ฮันโนเวอร์อยู่ที่หนึ่งมีอยู่เจ็ดคะแนน คาร์ลสรูอยู่ที่สองมีอยู่เจ็ดคะแนน ฮัมบูร์กอยู่ที่แปดมีอยู่สี่คะแนน และเอเวอร์สแบกอยู่ที่สิบสองก็มีอยู่สองคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ